อ๋อ
เป็นตากินหน่อหลายตาลำ
<laughs> ถ้าคนเขากินหน่อไร่ตาล่ำอะ
อืม ตาเขียวเนอะ ผู้ไม่ได้ตัดนะครับเป็นคนที่ ตัดกิ่งเล็กๆเอง มันยังไม่มีหน่อไม้ในช่วงนี้นะต้องรอนิดหนึ่งรอฝนตกก่อน
ทิ้งหัวความมา
เดี๋ยวช่วงมีหน่อไม้แล้วค่อยมาหาหน่อไม้ ทำเป็นหน่อไม้ทอด
เอาร้อน
โอ้โหเอาอย่างเดียวไหมนุ <laughs> โอ้นี่คือผู้สาวกำลังจะแบกนะครับ โอ้โหไม่ดูว่านะสาวๆที่นี่ลำบากขนาดไหนนะครับเป็นจะได้ตังค์นะครับผมดูเลย ต้องมาตัดพื้นระวังแบก ค่อยๆแบกเดี๋ยวร่วมด้วยนะ สีส้ม เขาลงเขาเก่งมากนะผู้สาวว่านนี้นะ ขับมอเตอร์ไซค์ก็เก่งทำงานก็เก่งด้วยนะ อะไรแท้ อันไหนจอดในป่าด้วยนะครับ อ๋อนี่รู้ <laughs> พระเจ้าตะกึตีในเก้าเนี่ย เราช่วยยกขึ้นสามล้อดีกว่านะเท่านั้น <laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในป่าลึกลับที่มีช้างเผือกงาแรง ที่มีสาวมาช่วยตัดฟืนไม่ใช่ตัดฟืนนะ โอ้ยเต็มแล้วครับ ขับรถกลับได้เลยนะครับ เอาดูบรรยากาศนะครับว่าไม้ที่นี่ตัด อ๋อไม่สร้างยังไม่หวงนะใช่ไหม เอาทั้งเอาทั้งหมดนะครับที่เป็นไม้ ไม่ไม่หูเนี่ยเนาะ โอ้โหยาวใหญ่นะครับ เจ็บ เอาเป็นว่าตัดตัดพีเอาจางมันมาตัดเปียดหลายๆไม่หวงอะ ตีหน้าตัดเปลี่ยนที่ไหน ก่ออะไรเป็นหนึ่งหมื่นเห็นไหม <laughs>
ต้องจะไปใส่ไฟ
เพิ่นก็เอาเออมาใส่ใส่ไผ่อย่างว่าเขาเผาเผาวันเตียน โอ้ไม่สร้างหายาบ่ไม่คิดเรียกเนาะเนี่ยใส่ไผ่เลย ของปืนนะ เออของเจ้ามันเนี่ย <laughs> ใส่ไผ่ก็ได้ เอาน้อยนะต้องเอาไม้ป่าก่อนครับ หมอตัดเตี๋ยวนะตัวคำมียิงต้องเขาหมอตัดตัวเนี่ย นี่นี่ตัดต้นน้อยได้หมอเนี่ย <laughs> อันนี้คือทางรถเออเดี๋ยวล่ม <laughs> เอ้าเนี่ยหมอพัน
หมอพันเนี่ยว่าเรียกยังไง
หมอลิดกัน นั่นก็เบียร์กันปะเนี่ย โซเลยครับคำพู <laughs> นี่เป็นพัตตาไปแล้วเนี่ย เข้าก่อนไหน เยอะ <laughs> ยังไม่แน่ใจนะครับดูแม่ตัดก่อนเอากระจายกระจายเปิดพันเดียวมีมือสองสามเหลี่ยม อันนี้คือพิสูจน์นะครับใครอยากมาเป็นเขย Keng Tung นะครับต้องลองตัดพื้นเอาตั้งตัดไม้ดูก่อนนะครับ ตัดไม้ไผ่ ก็จะทำเป็นโรนะครับ มันน้อยเอาหมดกะ อ๋อในเรียมกี่เอากี่กันเนาะ <laughs> ปืนมาปืนมาเขาจอยโตใส่สามรอบ <laughs> ปืนมาเนี่ย เอาอันหนุ่มเอาหมดอ่ะ มันกี่ด้วยเนาะ เอาคำพูดเขาก่อนนี่ก่อนใหญ่ <laughs> เอาโตใส่สามโลใกล้กันหมูก็เพราะนั้น อ่ะดวงโยงมาเอาโยงใส่สามโลแล้ว มีได้เหลี่ยม อันนี้ในเพียดมาตาเนี่ยมุมหมอเนี่ยเพียบ ไม่บองไม่ซางนะครับ เอาเราไปช่วยยก เที่ยวแล้วครับมาทำงานนะครับโอ้โหเก่งมากครับ ยกได้ประมาณแค่สามรุ่น <laughs> คิดดูดิยกกันใช่ไหม ไอ้คนจังเงียบกันไอ้มีส่งมีขวานนี่แหละแต่ขวานไปไปไป เอากันกันเลยมาช่วยกัน <laughs> นี่ครับเราได้สามสามแต้มแล้วครับ คำพูยังไม่ได้สักแต้มเลย <laughs> โอ้โห ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยมีสาวอยู่ สุดยอดนะครับโอ้โห เอาใส่มั้ง <laughs> ครูไม่ได้ตัดนะครับเป็นคนที่ ตัดกิ่งเล็กๆเอง <laughs> มันยังไม่มีหน่อไม้นะช่วงนี้นะต้องรอนิดนึงรอฝนตกก่อน เดี๋ยวช่วงมีหน่อไม้แล้วค่อยมาหาหน่อไม้ ทำเป็นหน่อไม้ทอด หน่อหน่อขมออกก็เหมือนหันเป็นค้าเนี่ย หน่อที่ขมๆเนี่ยออกแล้วครับแต่หน่อไม้ซางยังไม่ออกนะ ลอมหูไว้เฮ็ดตะการหน่อยเนาะ เฮ็ดเดียวอ๋อเป็นเป็น เวลาตัดไม้ต้องหลับตาตัดด้วยนะ <laughs> โอ้ไม่มีคลิปไหนนะครับที่ได้เห็นสาวตัดไม้แบบนี้นะครับผมมีแต่คลิปผมนี่แหละครับต้องกดไลค์สักประมาณหนึ่งล้านวิวเลยเป็นไงพระเอก เคยช่วยสาวไหมครับ ไม่เคยนะคือครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ เนี่ยซึกมาได้มาในการเนี่ยว่าคนใจเฮ็ดนักไงแทงกันไว้ เมื่อตุ้ยขอไว้เอ็นคอยคอมขึ้นนี่ไง เป็นเฮ็ดหน้าหลวงเป็นเฮ็ดถุนกะทิเฮ้ยหูหูหอมทำไม หูหอมไม่ปลุกทุนเน่า
เฮ็ดร่วมกันยาก
มันย่างตั้งนี้ด้วยไม่ยิ่งกับปืนมาตัดพื้นนะ นี่ฮะนะ ที่นี่นะครับผู้สาวผู้ชายผู้บ่าวช่วยกันหมดนะครับทำนา หลงแล้วก็ทำนาปังแล้วก็ตัดฟืนแล้วก็ปลูกกระเทียมปลูกถั่วเน่าด้วย มีหนองปลาใหญ่มากนะ อันนี้อันนี้เป็นหนองตั้งหลายเนี่ยเนาะ จะว่าอ๋อ คิดว่าหนองลงเป็นหนองตั้งหลายอ๋อนี่รู้แล้วในของแม่ได้แผ่นไปเอาไปเอาของคำพูดที่เป็นไง กำเราเนาะปัญญาเนาะเขาก็กำสองสามที่หนึ่งต้องเลยเนี่ย เอาเหือหมออกเต้ขนาดเขาไปไปมาเหือก็ออกหมดแล้ว อันนี้ก็ให้ให้ปืนนะให้ให้ แม่ให้ แม่เนาะ มีลายลายเอกาเนี่ย ของหัวเนาะ เปิดปันเปิดปันจมนะเฮ้ยน่ะเนาะโอ้โหดีมากเหมือนวานเท่าไหน เอาไม้ไว้นะจริงๆไม่มีกำไม่มี อย่างก็กำหนดแล้วห้องข้างใต้ แผนที่อะไรนะ แต่บ้านผมมีเรียบร้อยนะ <laughs> ป่านเท่ามันตั้งกับมีกับมาหิมกันนะอาขามาหิมกันนะกับเฮ็ดไว้อะ เฮ็ดได้เขาเคยเอาขึ้นมาแล้วก็เอาอะไรอะ
อืมนั่น เขาบอกใครได้ที่อยู่กับมันเขาเต้เขาเต้งอย่างนี้ ถ้าเราจะ
สินจะเปิดสินตั้งสินตั้งโตมาเป็นเอาเลย
อืม
เอาเลยยกไปเลยสองเล่มนะครับ สามเล่มร้อยเล่มหนึ่งแม่กำลังจันไอ้กระจ้อยจันอะไรวะ ไปกระจันกระจันกระจัน โอ้ปีเลยวะเฮ้ย อ๋อเป็นใส่อันนี้มาไม่ไม่เต็มขีดขานะเนาะ ไม่ใช่ติดปวดมาเออไล่เดียวเลยเนี่ย แค่หนูผมเลยซื้อผมเลยซื้อพื้น
อืมนี่สิอันนี้
อืม โลมันต้องเลยซื้อนะเนาะ
ทุกปีอะไรซื้ออยู่
เอาอย่างมันใหญ่มันขึ้นได้มัน จะไปซื้อยังอันเขาบันไซกะ พื้นเนี่ยรู้ อ๋อ โอ้แกนไม่รู้ว่าอันเก๋เนี่ย กำสามแดมสามแดม เรียบร้อยต้องรีดออกมาทางนี้ยกกะอันนั้นหน่อยนะก่อนกะ
เอาละ
โอ้ไอ้ต้องบวชด้วยนะ มันตัดดีด้วยแหละ
เอาไปให้ขาหน่อย
หามันหน่อย โอ้โห รู้จักทำมาหากินมากครับที่ตัวเล็กๆเราไปทำเป็นขามันหน่อยนะฮะโอ้ยคำพูดเบียกไปอ่ะโอ้โหเอาอย่างเดียวไหมนุ <laughs> โอ้นี่คือผู้สาวกำลังจะแบกนะครับ โอ้โหไม่ดูว่านะสาวๆที่นี่ลำบากขนาดไหนนะครับเป็นจะได้ตังค์นะครับผมดูเลย ต้องมาตัดพื้นระวังแบก ค่อยๆแบกเดี๋ยวร่วมด้วยนะ เสียสมปุ๊บ <laughs> นาลายยังวุ่นอ่ะ นู้หมอกกันเป็นหมอกมั้ง หมักคอกให้มีเดี๋ยวเนี่ย โอ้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 ไว้รถติดฟังแต่ก็ไป โอ้โอ้ โอ้ โอ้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  ขาดแล้วครับลากเลยเฮ้ยตัดกิ่งอะไรอะไรก็แต่ว่า
หลายเนี่ยมั้ง
ตัดขึ้นไหนได้ยินก็เอาหมกว่าไปกันเลยนะ ตัดเตียนะมันขำอยู่ตั้งในเนี่ยมันขำตั้งในตัดตั้งในตั้งเนาะ
ได้น่าจะได้
อ๋อน่าจะได้โอ้แรงมากครับโอ้โหวัยรุ่นนี่ครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหแรงกับไฟ <laughs> โอ้ แล้วแล้วแล้ว โอ้มาเป็นเคยมาแน่นะหมดตัดหมดตัดแล้วเนี่ย โอ้โหเก่งมากนะพระเอกของผมทำเป็นทุกอย่างนะครับ โอ้โหเดี๋ยวเทียบขาด้วยนะ นี่ครับนี่คือหนุ่มวันแงนนะมาช่วยตัดไม้เพื่อจะไป ทำเป็นสวนนะครับล้อมหัวนะ แค่ว่าล้อมล้อมหัว ปุ่นปตัดเขี้ยมนั่นเนื้อก็หันมือน่ะ ไม่ใช่เขี้ยมเหรอ
รู้ว่า
โอ้มันกลัวได้ปุ่นเอาไว้ก้า
เดี๋ยวตายนะ
หายดิหายดิ เอาชุดชุดเอาหมการนี่ก็แล้วปุ่นไตตาเหนือนี่มาแล้วน่ะ โอ้ไม่ได้เขี้ยมไม่ทาง ก็ได้ก็ได้ เฮ้ยอย่าไปฟันมือจะก่อนนะ เอาแทงตานี่ก็เลยก้ายาวกันนั่น
เอายาว
เอายาวกว่าหันเป็นยาวๆไหม แทงตาไงคนนั้นก็ง่ายก็ เออตัดตั้งนอกอีกแล้วนะดูจะว่ามีปัญหาก็ยาวละ
มันทักยังไงนะ ไปเนาะ
ตัดนะ
ไปเนาะ
เอาเลยสองคำสามคำสี่คำ ห้าคำเฮ้ยดีเว้ย นี่เลย ถ้าพัน ถ้าพันง่ายด้วยเนาะ หรือว่าแตก ไอ้พันดีๆเปิ้น พันพาย <laughs> โอ้เก่งมากครับ นะครับไม่ง่ายนะใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับถึงจะ จะได้คืนหนึ่งแต้ม นะ เอาไปทั้งทีนึงนะ อ๋อถึงคิวผมแล้วผมต้องกลับ โอ้โอ้เราจะลากลงแล้วครับ ไหนวะลากอ่ะ พอลากบอกเลย เอาทรี ทรี โอ้ได้ได้ได้มามามาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอ้ ได้มาหลาเว้ย ลงเอาลงเอา
อยู่ตรงนี้
มีมีครับ
อ่ามาได้ทั้งคู่แล้ว เขามีมาเลย เอาเขามีมาพันพันนะ
ติดเอาอะไร
ผมบริไม่แก้มนะ
อืมเขียนหมดแล้ว
เอาคำพูดลาดผมอ่ะ
ค่ะ
เป็น เป็นยูทูบเบอร์เป็นลาดลายๆนี่มา
อูอะไรอะ
จ้าหมอ
มัวอูนี่
อันนี้คือไม้อะไรครับภาษาไทยเนี่ย
<laughs>
อันที่เรียกว่าไม้ตาม
อืม
เฮ้ยเยอะแยะเยอะนะ
ตัดตัดอยู่นั่นนั่นเลยยาวหนอนี่ ยาว
โอ้เขายาวๆนะคิดกันนะ
ยาวเดี๋ยวสุดอะ
อืม
ไปนะ เดี๋ยวกูรู้ เนี่ย
หนูลาคุณยกคามเหรอ
ยกกันว่ายกกันผู้หญิงนะ
หืม
นี้ ทำไม
ไม่ได้ตายหนู ต้อง เออผมพันอะไรแทงเดียมเขาพันเดียมมันเยอะเลย เป็นเป็นเสียมมันหนู โอ้โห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 ไม่รอด อืม บรรยากาศสุดยอดนะครับ เอาพันไม้ไปจับช้างนะครับเราจะทำจับหลอกจับช้างในนี้ ทีนี้มีช้างเยอะ ช้างฝึกงาแรงด้วยนะ อ๋อไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย คนถ่ายไม่เหนื่อย
คนตัดเนยไหม
ตัดไม่เหนื่อย อันนี้คือครั้งแรกนะครับที่ได้ถือมีด นานกว่าสองชั่วโมง ส่วนมากจะถือกล้องถ่ายอย่างเดียว เฮ้ยมันสำคัญเนี่ยมันโยกกานะ มันไปเลยไหมเราเดี๋ยวกัน เฮ้ยพี่ตั้งไง
ยิ้มตัดแต่
โอ้คือทางเดียวมันเดี๋ยวว่าเฮ้ยเจออยู่
อยู่ฟังก่อนเลย
อ้าวยุงชกก็มันคุยมึง เอาไง
มันยาวนะครับ
เออไล่ไอ้ไม่กลางสีไม่ติดกลางเลยไม่รู้พัดว่าทางเดียวมันก็เด็กกันที่ทางเดียวมั้ง มาอีกแรมนึงนะครับ เออเป็นเอาเป็นโกเป็นโกนี่แหละ อุ้ยจริงนะพวก
อันนี้กำไทยเป็นจังห้องไม้ไผ่อะเนี่ยอันเนี้ย มันห้องใหม่ซังไง
ไม่ช้าง
กำไทยอะ
ไม่ไม่ไผ่แค่ไหนไผ่มีเนาะ
อีสังก็ไม้ไผ่หมด
เป็นบู เขาเอามาเขาว่าเป็นบูนะ ตอนนี้ไม่สร้างอะไรไม่มีเพนต้าหรอ
อ๋อ
เพนต้ากินหน่อไรตาลำ
ถ้าคนเขากินหน่อไร่ตาล่ำอะ
อืม ตาเขียวเนอะ โอ้ยยังเมาอ่ะ โอ้ยพระเอกเมาแดดนะ ว่าคำพูดเดี๋ยวมาพันใดเจอเนี่ยนะ
ค่ะโลไม่คือลักษณะพันใด
เอายาวอยู่ไหนเนี่ยเอาชุดเหนือปะ โอ้พันอ๋อพันลงมาทางเดียมนะดิบเดียมมันมี ไว้เดียวนึง ดิบเป็นเนาะ ทอดอืม ยาวปูนะ
ป่น
ปูนบอกยาวๆ
ดิดไปสุดๆ
วันนี้ทำหมูไผ่ไว้เนี่ยยาวนะ เฮ้ยมันชื่อในถ่ายคลิปไว้อย่างวะไว้แต่ถามเลยเหรอ
อืมไถ
เด็กกับตัวในยูทูบแล้วมันควรหลายมา
ถ้าตึกปีนี้ควันร้ายอ่ะปีนี้มันร้าย
เดี๋ยวนี้เป็นไปมึงมึงหลายวะ โอ้ยกันเนี่ย
ผ่อนตกยาปอย
เอาเลยกัน โอ้ยาวปุ่นจังจะทำโลกกันเนี่ย
จับเจ้าอะไรเนี่ย
ท่านบอกคือบอกว่ามิ่งใช่ไหม คดี กดๆเนี่ยกะ ที่ขาอยู่นะ
มองนี่อะไรอ่ะ
ออกกือ ถ่ายที่นี้ ปองนี่ปองปุ่น
หกปุ่น
ปองนี่ ไอ้ปองนี่มีมือเนี่ย
เออ
นะครับมันตัดขึ้นไหนนะ พูดอ่ะ
ตั้งไงดิ
เฮ้ยเฮ้ย ซอยเลย ซอยเลย นี่เหรอ อ่าคิดตัวดังกันนะ เสียงว่าลากอะไรเดียวกู มันใจมันกว้างอย่างเงี้ย ขอพระมีอะไรมันนั้น เอา อ่าเอากันที่แล้ว อืม กำกับแถวพุ่นบนหลุมไม่ กลับมาเพียงเดียวน่ะ โอ้ยนี่กันแล้ว
นักท่องเที่ยวลุยป่า
นี่คือ trekking ครับ เอามีด เดี๋ยวกระเบียกกันนั่นครับเพื่อนฮะ ผม พันมาก็มีราคาถึงว่าเนี่ย พันหนึ่งมีราคา อยากไม่ลงรอยแค่ไหนอยากไม่ขึ้นรอยเลยเนี่ย วันนี้พาโทรมาตัดพื้นนะครับ ออกกำลังกาย
พรุ่งนี้หลับไม่ตื่นแน่
โอ้ออกกำลังกายกูว่าแน่เนี่ยดีรุดฝุ่นเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ออกจนมียิงออกก้าเนอะที่ที่ว่า เขาเวนเขาจิตเนี่ยยกเกิดถ่ายโอน <laughs> เตรียมแล้วละ เตรียมแล้วครับ เตรียมคันรถแล้วครับรอขับตุ๊กๆกลับบ้านได้แล้วครับ เป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมากเลย <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลย
รู้สึกยังไงครับผมวันนี้ครับ อ๋อมีอะไรทำอะไรเลยมีแต่ยิ้มเฉยๆนะครับ <laughs> โอเคนะครับในที่สุดแล้วก็ทำภารกิจที่ ลับลึกนะครับ ไม่มีใครมาทำแล้วก็ไม่มีใครมาถ่ายด้วยนะครับอันนี้คือ เป็นคลิปที่ ลังที่สุดแห่ง Keng Tung ว่าอะไรนะ บุกป่านะครับ แต่ไม่มีของป่าอะไรกินนะนะแต่มีหมากนี่เขาเรียกว่าหมากหมากคอกนะยังไม่สุกนะครับนี่ครับท่านผู้ชมนะนี่ กินแล้วเนี่ยเป็นหวานกล้ามใช่ไหมเฮ้ยหมากคอกเงี้ยพี่เนี่ย โอ้ผมใจกันอ่ะหมากวะ ใจตัว <laughs> แล้วถามเจ้าผมตอบ อ๋อนี่คือไม่ใช่หมากคอกนะครับผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับอันนี้คือถ้าหมากนี่ออกก็เขาจะหว่านต้นกล้านะ แต่ผมก็หว่านกล้าไปเรียบร้อยนะคือทำต้นกล้าไปทำเป็นเป็น นะครับจะกลับกลับบ้านแล้วครับผม แม่หายนะครับ หาหนอหา นู่นแม่กำลัง อยู่ในป่าทุ่งนู้นนะครับไม่รู้ไปหาอะไรหอยของปลา เอาพระมีเป็นเจ้าไง <laughs> เอาไปรอถ่ายที่พื้นที่ไม้ตะกี้เราตัดนะครับว่าได้เยอะขนาดไหนนะ โอ้โหเตรียมเตรียมเตรียมล่ำรู้เนี่ยเตรียมเนี่ย สุดยอดนะครับการ adventure ลุยป่าวันนี้นะครับก็ได้ช่วย น้องคำพูตัด ไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่เพื่อไปทำเป็นรั้วนะ อืมครับ โอ้นู่อะไรพื้นมาเนาะ คิดว่าหายกันนะทาง ทางว่าลักปกกระเฮือนอันนี้เนี่ย <laughs> ลัดกับเผียวเอิ้นจำไว้แน่นอนนี่ล่วงกันนี่ก็จำเหมือ ไปได้จำแล้วเนาะอ๋อนี่ครับถ้าเดินเท้าน่าจะใกล้กันนะแต่สมัยนี้ไม่ค่อยเดินป่าแล้วครับ ขับมอเตอร์ไซค์ป่าเลยเว้ยด้วยหมากกันวะ อืม
ตัวนู้นหมังแน่
หมาก
วนเดี๋ยววน
เฮ้ยได้สิบสี่มาคืนนะวะ
ตี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ใจรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวนู่น
ใจเดียวนี่นะ ใจใจ เอามาพอมีหรอ นู้เป็นเงียบกับตุ๊กกับพอมีละ เอาใส่ในนี่ทั้งหมดเลย
อ๋อก็เออ
ตกหาย ยาวปูดเลยเนาะ
ยาว
ยาวนิดหนึ่งอาจจะตัดได้หรือเปล่าแค่นั้น
ตัด
อะไรเออเขาลากอะทุ่ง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 
อ้วน อ้วนตกแค่แค่
มันต้องมัดเลยนะก็มีตกนะครับ
เออนี่มัน ก่อนน้ำเนี่ยตัดกันมันเออว่าน่ะมัน
ติว อันพระมีหน่วยเฮ็ดพักแนวมือขึ้น <laughs>
มัน
เรียบร้อยนะตุ๊กๆนี่จะไปที่นานะไปล้อมโห้ยนะครับ
ก็มีอย่างอ่ะ
เออมันตุ๊กก็มีดังกำขลุพันไง
เขาบอกเขา
เอ้ยมันตุ๊ก ก็ตุ๊กก็ชุ่มมันอะเทนก็หาเอง
โอเคไงโอเคกัน
โอเคกันนะโอ้ก็ว่าอยู่ว่าโอเคราคาขึ้น เมื่อตั้งเลยเนี่ยตั้งหลงหมดเลย พอทางนี้นะครับหลงทางอีกแล้ว <laughs> เก่งมากครับสาวสาวว่านนี้นะครับไปป่าทำนาทำสวนขุดไร่ขุดสวน จริงๆอยากไปถ่ายน้องอาร์มนนท์ขุดสวนนั่นเนี่ย ไปเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลัง